คุณแม่พิม พิมประภา โพสต์เดือดอีก ลั่น ปล่อยผ่าน คนนินทา โยงปมแม่แหกลูก กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนของวงการบันเทิง หลังจากที่เพจดังได้เปิดประเด็น คุณแม่นางเอกรายหนึ่ง โพสต์แหกลูกสาวตัวเองกลางโซเชียล ขอให้โชว์ statement ที่อ้างว่าปลดหนี้ให้ โดยระบุว่า statement มาโชว์หน่อยนะ ที่ให้สามว่าช่วยปลดหนี้จนเหลือติดบัญชีไม่กี่บาทหนี้อะไร ตอนไหน ขอดูหน่อย ถ้ากตัญญูขนาดนั้นต้องชื่นชม และจากนั้นยังโพสต์อีกว่า ฉันขออโหสิกรรมให้ทุกอย่าง ทุกการกระทำ กรรมใครกรรมมัน ชดใช้กันให้หมดชาตินี้พอ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราไม่เจอกัน มองไม่เห็นกันอีกเลย ก่อนที่จะมีการโพสต์ status ในทำนองตัดพ้ออยู่หลายครั้ง ก่อนที่จะพบว่าเป็นโพสต์ดังกล่าวของคุณแม่พิมพิมประภา ซึ่งก่อนหน้านี้นางเอกดังเคยให้สัมภาษณ์ว่าช่วยที่บ้านใช้หนี้ จนไม่มีเงินเหลือ ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม จนได้เชียร์ที่คำพรมาช่วยเหลือหลังจากที่เป็นข่าวไปนั้น พิมพิมประภา ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ภาพนก บินอยู่บนท้องฟ้า พร้อมเขียนข้อความว่า Time heals เวลาจะช่วยเยียวยา อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่ายๆ เพราะล่าสุดคุณแม่ของพิมได้ออกมาโพสต์ภาพที่มีข้อความ คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ปากของใคร จะดีหรือไม่อยู่ที่ใครเป็นคนเล่า คนจะดีไม่ใช่เพราะคำสรรเสริญ คนจะเลวไม่ใช่เพราะคำนินทาใครจะดีจะชั่วอยู่ที่กรรมทำมา คำนินทาไม่อาจทำให้คนดีเป็นคนไม่ดีไปได้ อย่าเก็บคำพูดของคนที่ไม่ได้รัก ไม่ได้หวังดีกับเรามาใส่ใจ ให้ความสำคัญกับคนที่เขารักและเห็นคุณค่าในตัวเราเท่านั้นพอ พร้อมกับระบุแคปชั่น ใครเขาจะนินทาว่าร้ายเราอย่างไร ปล่อยผ่าน เพราะคนเหล่านั้นเขาไม่รู้จักเราดีพอ ทำหน้าที่ของเราต่อไป ให้กาลเวลาทำหน้าที่ของมัน นอกจากนี้ทางข่าวบันเทิงช่องแปดได้มีการออกมาเล่าข้อมูลจากข่าววงในที่ไปสืบมาได้ว่า ตอนนี้ครอบครัวของพิมมีปัญหากัน แต่ไม่ชัวร์ว่าพ่อกับแม่เขาหย่ากันหรือยัง ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ได้มีการโพสต์รูปครอบครัวที่มีแม่เป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นก็ไม่มีแล้ว มีคนสังเกตว่าช่วงที่ครอบครัวพิมไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน จะมีแค่พ่อไม่มีแม่ไปด้วย มีคนออกมาเล่าว่าชีวิตแม่ลำบากมาตั้งแต่ช่วงโควิด แม่เป็นแม่ค้าที่พยายามขายของทุกอย่าง แม่ไปขนขนมไปขายตามตลาดนัด ซึ่งวงในเปรียบเทียบกับชีวิตพิมพ์กับแม่ ว่าเป็นแม่ดาราต้องมาขายของตามตลาดนัด ใช้ชีวิตลำบาก ในขณะที่ลูกนั่งกินโอมากาเสะ ลูกมีแฟนเป็นไฮโซ แต่แม่ก็ยังเป็นแม่ค้าอยู่นะ และตั้งแต่พิมพ์ได้ออกมาเปิดเผยว่าชีวิตตัวเองลำบาก ช่วยครอบครัวปลดหนี้ กลุ่มแฟนคลับที่ตาม Facebook ของแม่ได้บอกว่า จริงๆ แม่เริ่มออกมาโพสต์อะไรแปลกๆ ตั้งแต่พิมพ์เริ่มออกมาพูดเรื่องหนี้สินแล้ว แต่เริ่มมาหนักเมื่อช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา ทั้งหมดจะเป็นมาอย่างไร คงต้องรอฟังจากปากของนางเอกสาวพิมพิมประภากันอีกครั้งหนึ่ง